คราวนี้เราก็มา จัดการ ตำ ส้มตำพริกสามร้อยเม็ด <laughs> ไม่ถึงหรอกแต่มันเป็นพริกแห้งไง ยี่สิบเม็ดได้ ก็กินมันที่มันมันเยอะมันตำเยอะมันก็เลยใส่เยอะถ้าตำน้อยแล้วใส่ยี่สิบสามสิบเม็ดต้องตายแน่เลยเดี๋ยวใส่พริกแดงเข้าไปอีกสักห้าหกเม็ด ใส่พริกแดงไปอีก คราวนี้ก็โขลกเลยตำตำเลยให้ละเอียดเลย นี่พริกเราก็ละเอียดแล้ว เราก็ใส่ถั่วลงไป ตำไปตำถั่วให้ละเอียด อืมไม่ได้ไม่ต้องละเอียดบล็อกๆอย่างเงี้ยให้มันแตกๆแล้วเดี๋ยวเราก็หั่นมะเขือลงไป ครกกับเขาครกเขาจะแตกเอาเนี่ย เดี๋ยวใส่มะเขือเทศลงไป แล้ว ก็ ใส่ปูลงมา เด็ดแล้วอันนี้เด็ดวางไว้แล้ว เพราะว่า มันมีมือเดียว แน่ ใส่ปูลงไป ใส่ปลาอันนี้ปลาร้าเหรอ อ่ะใส่ปลาร้าน้ำลงไปหน่อยก็ได้ เพราะเรามีปลาร้าตัวนะเนี่ย อ่ะใส่ปลาร้าน้ำลงไปหน่อย อ่า ปลาร้าตัว ชอบกินปลาร้าปลากระดี เนี่ย ปลาร้าปลากระดีเจ้านี้อร่อยมาก อืม แล้วก็ ใส่น้ำที่ใส่น้ำลงไปเพราะมันจะได้มีน้ำน้ำส้มมะขาม น้ำมะขามเปียกอ่ะใส่ไป เดี๋ยวมะนาวใส่ก่อน ใส่น้ำปลาลงไป เรียบร้อยแล้วใส่มะนงมะนาวใส่แล้ว ทีนี้ก็ตามลงไป ตามลงไป ให้เครื่องมันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ แล้วก็ใส่มะละกอ น้องที่นี่มัน ตำมะละกอน่ากินมากเลย คุณพี่ก็มีมือเดียวเนาะ เดี๋ยวคนก็จะด่าใช่ไหมว่า ยังไม่ยอมไปซื้อ ไม้มาอีก ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะมันก็ทำเล่นๆคุยเล่นๆกันตรงนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวตำก่อน อืม แซ่บหลาย นี่น้องมันตักกัน เออแก๊สหมดจริงๆ ทำเสร็จแล้วแก๊สหมดตายแล้ว เอ
ข้าวไม่สุกเลยนี่
้ยข้าวยังไม่สุกเลย อ่ะขึ้นเลย โอเค อืม แซ่บหลายเด้อ น่าแซ่บน่าแซ่บวางไปเลย เออ อ่า อืม ไม่ได้กินอย่างนี้นานมากแล้ว ไม่ได้หาเข้ามาหาเสด็จแม่ สองสามอาทิตย์แล้ว ตอนนี้วันนี้มาก็เลยมาตำส้มตำ เอาละเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะ เสร็จแล้วทุกอย่าง ตอนนี้ก็มารับประทานอาหารกัน หมกปลาดุกน่ากินมาก ปลานิลแดดเดียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย ต้องมากินที่นี่แหละ ถึงจะแซ่บหลายใช่ไหม กินแล้วกินก่อนไม่รอแล้วนะ